สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนผู้ติดตามลาวประตูชัย วันนี้ลาวประตูชัยสิออกอากาศกะค่ำอยู่พี่น้องก็บ่เป็นหยังดอกมื้ออื่นเช้าตี 5 ครึ่งพุ่นดอกจังสิเห็นแต่ว่า บอกก่อนเด้อผู้ติดตามทุกผู้ทุกคนคือว่า ชุดดาวบ่ได้ออกอากาศเด้อพี่น้องเด้อได้ออกแต่ลาวสามัคคีกับลาวประตูชัย ลาวประตูชัยก็ว่ามันมีเข้าเจาะอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าลาว สามัคคีนี่เข้าสามเจาะพุ่นพี่น้องสองหลุด ลาวประตูชัยว่ามันเข้าเจาะหนึ่งอยู่สองหลุดอยู่พี่น้องเนาะ เอาได้เบิ่งแตลาวประตูชัยเด้อผู้ใดเข้ามาก็ได้ได้เบิ่งแตลาวประตูชัย เพราะว่า มันค่ำแล้วพี่น้อง เอาออกบ่ได้มื้ออื่นจังเบิ่งเต็มๆพี่น้อง มื้อนี้ติดงาน คือว่าเป็นบุญ บุญพอดีเป็นงานกฐินพอดีแม่พี่น้อง ก็เลย ติดจักเล็กจักน้อยขัดคึดขัดเสียงกันเคียงกันดัง บัดนี้เสียงเคียงควันพอดีก็เลยมา เอาออกอากาศให้พี่น้องเห็นเนาะ จัดการทั้งงานทั้งอื่นเรียบร้อยแล้วก็เลยมาออกเบิ่งสองรายการไปก่อนพี่น้องมื้ออื่นจังเบิ่งเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ขออภัย เบิ่งตั้งแต่ลาวสามัคคีกับลาวประตูชัย รายการใหญ่ก่อนพี่น้องรายการน้อยๆมื้ออื่นจังเบิ่งนะพี่น้องเอารายการใหญ่ๆเบิ่งก่อนเอาป่านนี้ไปเบิ่งลาวประตูชัยต่อพี่ มาเด้อพี่น้องผู้ติดตาม ชุดลาวประตูชัยสุขุสุขคน บานนี้มาเบิ่ง ของวันที่12เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิเบิ่งวันที่12ก็เบิ่งวันที่11ที่ผ่านมามื้อเช้านี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชุดลาวประตูชัย วันที่11ตุลา2568ชุดลาวประตูชัยประเดิมบ่เข้าเลยพี่น้องหลุดไปเลยของประเดิม บ่เข้าหลุดไปแล้วก็มา สันติภาพ เด่นหนึ่งร่องหาเขาทั้งหนึ่งทั้งหาพี่น้องเลยสองอย่างเลยพี่น้องเลย95 81หลุดได้สองหลุดพี่น้องบนราง มา ประชาชนลาว เด่นเจ็ดร่องศูนย์ กับ70พี่น้องเขา07เขาตัวกลับพี่น้องเขาเจาะเนาะพี่น้องเนาะ เอกตาหลุด มานิเคอิ VIP เด่นหนึ่งร่องเก้าเขาเก้าพี่น้องได้09เอาพี่น้องบานนี้บ่บอกหลายใหญ่ห่างมาเบิ่ง ของวันที่12เลยพี่น้องค่ำแล้ว นั่งหลายรายการอยู่ติดงานอยู่พี่น้องเนาะ พี่น้องก็บ่ได้เบิ่ง แนวบ่ได้เบิ่งก็คือ แม่น อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ชุดดาว VIP บ่เบิ่งละมื้ออื่นจังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจำเป็นพี่น้องเอ้ย ลาวประตูชัยจับคู่วันที่12ตุลา2568จับคู่ ชุดลาวประตูชัย จับคู่49 49 49 93 93 89 วิ่ง 89 วิ่ง 89 วิ่ง กลม 89 รอง 93 รอง 49 เอาหางออกไป อย่าบังเพิ่นดอก มาหันมาทางนี้ นอนทางนี้จ้ะ นอนทางนี้ นอน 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 บ่ตีบ่นั่นดอก คู่วิ่ง เด่น 9 รอง 8 นั่น ออกก่อน ออกก่อน เปล่าอยู่ ลาวสันติภาพ เสียงเข้ามาแล้วได้บ่น้อเนาะพี่น้องเอ้ย ลาวสัน สันติ สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 32 32 95 95 61 วิ่ง วิ่ง 95 95 วิ่ง 95 วิ่ง 95 กลม 32 รอง 61 รอง คู่วิ่งเด่น 5 รอง 9 เด่น 5 รอง 9 มาบาดนี้ก็เป็น ประชาชนลาว ประชาชน ชนลาว ชนลาว จับคู่ 46 46 23 23 67 วิ่ง 23 23 วิ่ง 23 วิ่ง 23 วิ่งกลม 23 ร่อง 46 ร่อง 67 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 2 ลาวเอกตา ลาว เอก เอกตา ตา จับคู่ 75 75 67 67 63 วิ่ง 67 6 7วิ่ง 6 7กลม 7 5ล่อง 6 3ล่อง คู่วิ่งเด่น6ล่อง7นี่เคอี นี่เค อี VIP จับคู่ จับคู่ 95 97 97 90 90 วิ่ง วิ่ง 97 97 97วิ่ง 97กลม 95ล่อง 90ล่อง คู่วิ่งเด่น9ล่อง7เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วไปลุ้นโชคกันมื้อเช้า ตกลงบ่ได้คือ ลาว เอ้ยดาว VIP เด้อพี่น้องเด้อลาวประตูไส้กับลาวสามัคคีได้อยู่ ลาวประตูไส้วันที่12ตุลา2568จับคู่49 9 3 8 9วิ่ง89กลม89ล่อง49ล่อง93คู่วิ่งเด่น9ล่อง8 ลาวสันติภาพ 32 95 61 วิ่ง 95 กลม 95 รอง 32 รอง 61 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 9 ประชาชนลาว 64 เอ้ย 46 23 67 วิ่ง 23 กลม 23 รอง 46 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 ลาวเอ็กต้า 75 67 63 วิ่ง 63 กลม เอ้ย วิ่ง 67 กลม 67 รอง 75 รอง 63 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 นิเคอิ VIP 95 90 95 97 90 วิ่ง 97 กลม 97 รอง 95 รอง 90 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อ มื้อเช้าตี 5 พี่น้อง โชคโชคมันๆ กันทุกคู่ทุกคน แตกคักๆ พี่น้อง มื้ออื่นเช้า ให้พี่น้องโชคโชคมันๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ เงินให้นองทองให้ไหล ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่วันที่ 13 พุ้นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี